มดดำขนลุกเจอดีกับตัว ปาฏิหาริย์วัดยางใหญ่ แนะวิธีขอโชคตาพรานบุญ คชาภาพาไปดูสัปดาห์นี้มาพบกันเร็วขึ้น 4 โมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 โดยจะพาคุณย้อนรอยกับอีกหลากหลายเรื่องราวน่าทึ่งของเมืองนครศรีธรรมราช และเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ที่มดดำเจอดีมากับตัวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อวัดยางใหญ่โดยมดดำคชาภากล่าวว่าสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่นครศรีธรรมราชครับ เพราะที่นี่มีตำนานเล่าขานและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมาย อย่างตอนนี้ใครที่มานครศรีธรรมราช นอกจากวัดไอ้ไข่แล้วก็ต้องแวะมาที่วัดยางใหญ่กันด้วย ที่นี่มีหลวงพ่อวัดยางใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มดดำเองยังเจอปาฏิหาริย์มากับตัว จนทำให้กลายเป็นโยมอุปถากของวัดยางใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ เทปนี้มดดำจะมาบอกวิธีขอพรตาพรานบุญ ที่ตอนนี้มีผู้เลื่อมใสและนิยมมาขอพรเกี่ยวกับโชคลาภและเมตตามหานิยมกันมากมาย ที่สำคัญชาวคชาภาพาไปดูจะเป็นรายการแรกๆที่ได้ชมกุฏิของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่ชาวใต้เลื่อมใสและยกให้เป็นเทวดาเมืองคอนผู้มีวาจาสิทธิ์ที่ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าชมกุฏิง่ายๆ แล้วพาไปลอดโลงแก้วที่มีสรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของพ่อท่านคล้ายบรรจุอยู่ในโลงแก้วกันที่วัดธาตุน้อยเพื่อความเป็นสิริมงคลขจัดปัดเป่าเคราะห์ภัยความโชคร้ายต่างๆโดยเทปนี้เราชวนพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปร่วมทำบุญและค้นหาคำตอบเรื่องราวอันน่าทึ่งของเมืองนครศรีธรรมราชไปพร้อมๆกันด้วย รับรองสัปดาห์นี้สนุกแน่นอนครับ ติดตามชมรายการคชาภาพาไปดูวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ เวลา 4 โมงตรงทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยรัฐ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ